ค่ะ โอเค สวยมาก โอเค สวยมาก สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ วันเพ็ญเดือน 12 เราจะมาทำกระทงไปลอยกันค่ะสำหรับความสำคัญของวันลอยกระทงนะคะ ก็คือเอาหลักๆเลยก็เพื่อเป็นการขอบคุณนะคะ พระแม่คงคาที่ให้น้ำเราเนาะมีข้าวให้ข้าวให้น้ำมาเพื่ออุปโภคบริโภคนะคะแล้วก็เพื่อเป็นการขอขมาเจ้าแม่คงคานะคะว่าเราได้ทำอะไรผิดต่อท่านบ้างนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือเป็นการมีความเชื่อว่าเป็นการลอยความทุกข์ความโศกออกไปจากตัวเรานะคะ ก็สำหรับทำกระทงต้นกล้วยนะคะ ไปตัดมาจากสวนเลยนะคะ ก็มีใบตองนะคะ วันนี้เราจะใช้ใบตองสีเหลืองค่ะสีสันสวยสดใสเหมือนอยู่เกาหลีเลยนะคะต่อไปค่ะดอกไม้นะคะ ดอกดาวเรืองเราก็เตรียมมาเรียบร้อยอย่างสวยเลย นี่นะคะ สุดท้ายค่ะ ดอก สามกีบ เดี๋ยวเราจะมาดูเลยค่ะ ทำกระทงแบบง่ายๆนะคะ เนี่ย วันนี้เราใช้ใบตองสีเหลืองนะคะ ก็ฉีกมาพอประมาณค่ะ เสร็จแล้วพับแบบง่ายๆเลยค่ะ พับซ้ายพับขวาพับลงอ่ะแล้วก็พับเข้าแค่นี้นะคะ แล้วก็เย็บแม็กค่ะ แล้วก็วางไว้ตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ นี่ดูอีกหนึ่งรอบนะคะทำแบบเร็วๆนี่นะคะ ปึ๊บ นี่ แค่นี้เองค่ะทำง่ายๆไม่ยาก นี่นะคะ แล้วก็พับเข้า หลังจากนี้นะคะ หลังจากนี้นะคะ นี่เห็นไหมคะ ค่ะ หลังจากนี้นะคะ เราก็จะเอาน้องนะคะ ที่เราพับไว้นะคะมาเนี่ย แล้วก็ตัดออกข้างล่างค่ะปึ๊บนี่ ตัดออกค่ะ ปึ๊บ ตัดออกไปเลยค่ะ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ เราก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกันค่ะ นี่ ยกโชว์หน่อยค่ะ สวยมากนะคะ น้องปืน เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง ตะวันไหนตะวันโชว์หน่อย โอเค แล้วนะคะ กระทงผลงานของนักเรียน โอ้สวยมากเลย ค่ะ นี่ไหนโชว์หน่อยเสร็จหรือยัง ได้ฐานแล้วค่อยๆทำไปลูกไม่ต้องรีบ ค่อยๆทำนะคะ ไหนแจ๊ดโชว์หน่อย ยกขึ้นโชว์หน่อยค่ะ โอเคสวยมาก ปีนไหนโชว์หน่อย ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ ยกกระทงโชว์หน่อยครับโอ้ยสวยมากเลยสีสันสดใส พี่ซันยกกระทงโชว์หน่อย สวยมากเลย เสร็จแล้วกระทงเล็กๆน่ารักกระทัดรัด น้องอ้อสวยมาก ไหนโชว์กระทงหน่อย โอเคยกขึ้นอีกอันนึง โอเคสวยมากเลย กระทงหน่อย กระทงน้องเทจูบิวไหนกระทงหนูบิวยกขึ้น ยืนขึ้นด้วยยืนขึ้นด้วยโอเคสวยมาก หัวหน้ากล้องไหนโชว์กระทงหน่อยครับหัวหน้ากล้อง โอ้โห สวยมากเลยทำเองไหม เดี๋ยวหาดอกไม้มาประดับนะเก่งมากเลยสมกับเป็นหัวหน้า ดร.ขมขอดูกระทงหน่อยค่ะ ไหนโชว์กระทงหน่อยค่ะยกขึ้นมาโอเคสวยมาก พี่แพรวพราว สวยมากมองกล้องด้วยกระทงมา ไหนใส่ดอกไม้เยอะๆหน่อย นี่ ครูฟีขอดูกระทงหน่อยครับ โอเคสวยน่ารักมากมาไหนใบเตย สวยมาก โอ้โหกระทงสีกระทงกับสีลายเสื้อเหมือนกันเลยไป มา ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ กระทงของเรา ทำโดย นักเรียนชั้นป .4 ถึงป .6 สวยงามตามท้องเรื่อง ค่ะโอเค สวยมากโอเคสวยมาก
หอม
<laughs>